ท่านผู้ชมครับดูไอติมร้านผมแล้วดูอะไรเนี่ยมันคือไอติมหรือก้อนขี้เนี่ยโปรโมชั่นนะครับสำหรับแฟนๆช่อง MY Time NBA Time นะครับเพียงแค่คุณเดินมาที่ร้านนะครับเราก็บอกว่ามาจากช่อง MY Time ครับพี่กำพลบอกให้มากินครับอะไรแบบนี้ก็ได้แค่ mention ถึงตัวผมก็พอรับไปเลยครับส่วนลด 10% ครับและถ้าหากว่าคุณนั้นเป็นสมาชิกของช่องด้วยนะครับรับไปเลยครับส่วนลดอีก 20% top up อีกเป็น 30% ครับซึ่งถ้าหากว่าพนักงานสงสัยในโปรโมชั่นนี้นะครับให้ท่านผู้ชมยืนอยู่หน้าร้านนะครับแล้วก็ตะโกนเรียกผมเลยครับเพราะว่าผมเนี่ยจะอยู่ในบ้านเสมอนะฮะก็ตะโกนเรียกเลยว่าพี่กำพล ลงมาขายไอติมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ UPDATE NBA นะครับและที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นไอติมในร้านของผมเองนะครับที่ตอนนี้เนี่ยเปิดให้ชิมกันแล้วนะครับเป็นไอศครีม soft serve นั่นเองครับใครที่อยากจะมากินนะก็เดินทางมาที่ขอนแก่นแล้วก็มาที่กังสดาลได้นะครับแต่ผมเชื่อว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไม่ใช่ขอนแก่นเนี่ยไม่มีทางมาอย่างแน่นอนครับตรงนี้ที่ผมบอกเนี่ยคือบอกคนที่อยู่ในขอนแก่นนะอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับสำหรับเรื่องแรกที่เราจะคุยกันอยู่ณตอนนี้เป็นเรื่องราวของทีมนิวยอร์กนิกส์ครับที่ข่าวลือเนี่ยเริ่มกลับมาอีกแล้วครับว่าตอนนี้นักกีฬาเนี่ยรู้สึกไม่พอใจตัวโค้ชแล้วก็พยายามเล่นที่จะไล่โค้ชครับถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับในเกมที่นิวยอร์กนิกส์พบกับทางด้านของทีมบรูคลินเนตเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยนิวยอร์กนิกส์เล่นดี ดีครับขึ้นนำไปก่อนถึง 28 แต้มครับแต่พอเข้ามาสู่ช่วงครึ่งหลังเท่านั้นแหละไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับกลายเป็นว่าพลิกกลับมาแพ้ซะอย่างนั้นนั่นนะนี่ครับท่านผู้ชมครับเขามีสถิติบอกด้วยนะครับว่าในช่วงครึ่งหลังที่นิวยอร์กนิกส์แพ้กับบรูคลินเนตเนี่ยพวกเขานะครับมีโอกาสยิงโล่งๆนะครับคือเขาใช้ว่า uncontested shot นะครับทั้งหมด 26 ครั้งแต่ว่ายิงลงแค่ 8 ลูกเท่านั้นเองซึ่งเป็น 3 แต้มสูงถึง 16 ครั้งแล้วก็ยิงลงแค่ 3 ลูกแล้วก็ในเรื่อง fast break ครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยนิวยอร์กนิกส์ได้แต้มจากการเล่นเร็วครับสวนกลับเร็ว fast break เนี่ยสูงถึง 22 แต้มครับแต่พอมาในช่วงครึ่งหลังลงไปเท่าไหร่ไม่มีแต้มเลยคือไม่เอาเลยครับเล่นช้าซะอย่างนั้นคือมีจังหวะ fast break แต่ก็ไม่เล่นไม่เอากู fast break ไปแต่กูก็ยิงไม่ลง แล้วก็จังหวะถือบอลเลี้ยงๆแล้วก็ยิงนะครับทำแต้มเองนะครับในช่วงครึ่งแรกนะครับพวกเขามีโอกาสยิงแบบนี้19 ครั้งลงไปถึง 11 แต่พอมาในช่วงครึ่งหลังครับยิง 21 ครั้งลงแค่ 4 ครับซึ่งฟอร์มในช่วงครึ่งแรกกับช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันต่างกันเกินต่างกันแบบราวฟ้ากับเหวจนหลายคนเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าเนี่ยนักกีฬาทีมนิวยอร์กนิกส์มันตั้งใจที่จะแกล้งแพ้เพื่อที่จะไล่โค้ชหรือเปล่าครับตรงนี้ก็ให้ท่านผู้ชมตัดสินเอาเองแล้วกันนะว่าเป็นอย่างไรครับแต่ตัวนี้ตามสถิติบอกนะครับว่าการขึ้นนำถึง 28 แต้มแล้วก็พลิกกลับมาแพ้เนี่ยเป็นการขึ้นนำที่สูงที่สุดและพลิกกลับมาแพ้ที่มากที่สุดอันดับที่ 3 ในรอบ 30 ปีของวงการบาส NBA เลยนะและที่สำคัญที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่นิวยอร์กนิกส์แพ้แบบนี้นะครับเพราะว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับนิวยอร์กนิกส์มีโอกาสขึ้นนำคู่ต่อสู้มากกว่า 20 แต้มถึง 3 เกมครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็พลิกกลับมาแพ้แบบนี้ทั้ง 3 เกมเลยครับอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับโค้ชทอมทิบโดเนี่ยก็ยังออกมายืนยันนะครับว่าทางทีมเนี่ยยังมีเวลามากพอให้ตัวเองเนี่ยได้ปรับปรุงทีมเพราะว่ายังเหลือเวลาอีกตั้ง 2 เดือนครับก่อนจะเข้าสู่รอบเพลย์ออฟนะครับและในตอนนี้นะครับถ้าหากว่าเราดูในตารางอันดับชั้นนะครับทางนิวยอร์กนิกส์นะครับอยู่อันดับที่ 12 ของฝั่งตะวันออกนะครับก็นั่นหมายความว่าพวกเขายังคงมีโอกาสเข้าสู่รอบเพลย์อินอยู่นะเพียงแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยต้องเล่นฟอร์มให้ดีกว่านี้นะครับตรงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าพวกเขาจะยังกินบุญเก่าในช่วงต้นฤดูกาลเท่านั้นเองครับอย่างไรก็ตามครับยังมีอีกหนึ่งความหวังนะครับสำหรับทีมนิวยอร์กนิกส์นะครับนั่นก็คือเดริกโรสนั่นเองครับที่หายไปนานเลยครับซึ่งเดริกโรสมีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงธันวาคมนะครับแล้วก็ตอนนี้มีข่าวครับว่าเดริกโรสเนี่ยจะสามารถกลับลงมาเล่นให้กับทีมนิวยอร์กนิกส์ได้ในระยะเวลาประมาณ 1 อาทิตย์ที่จะถึงนี้แหละครับก็ต้องรอดูนะว่าเดริกโรสเนี่ยจะกลับมาเปลี่ยนแปลงทีมที่กำลังตกเหวอยู่แบบนี้ได้หรือเปล่านะครับอ๋อแล้วก็มีข่าวยืนยันแล้วด้วยนะครับว่าเดริกโรสเนี่ยกำลังเตรียมตัวที่จะเซ็นสัญญาต่อกับทีมนิวยอร์กนิกส์นะครับก็คือจะอยู่กับนิวยอร์กนิกส์เนี่ยไปยาวๆเลยนะครับน่าจะไม่มีโอกาสได้ comeback สู่ชิคาโกบูลแล้วนะครับจริงๆร้านผมเนี่ยยังมีเมนูอีกเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะนะครับอาหารคลีนนะครับแล้วก็ไก่ไร้เกาครับก็คือเป็นสเต็กอกไก่ที่ทำมาจากไก่ที่มีค่ายูริกต่ำครับทำให้คนที่เป็นเกาต์เนี่ยสามารถที่จะพอกินได้แล้วก็คนที่ เน้นกล้ามเนื้ออยากกินไก่เยอะๆแต่ว่ากลัวเป็นเกาต์ในอนาคตเนี่ยก็สามารถที่จะกินได้เป็นอาหารทางเลือกเพื่อสุขภาพเพิ่มไปอีกเลเวลหนึ่งนะจ๊ะและในข่าวต่อมาครับเมื่อพูดถึงทีมชิคาโกบูลแล้วเนี่ยก็คงจะต้องพูดถึงเดอมาเดโรซานกันหน่อยครับที่ในตอนนี้เนี่ยร้อนแรง ร้อนแรงเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยผมเพิ่งจะรายงานข่าวนะที่เดโรซานเนี่ยสามารถทำได้อย่างน้อย 35 แต้มใช่ไหมที่แบบว่า 5 เกมติดอะไรเงี้ยแต่มาในตอนนี้ครับเดโรซานเนี่ยสามารถที่จะยิงได้เรื่อยๆครับโดยตอนนี้นะครับตัวเขาสามารถทำได้อย่างน้อย 35 แต้มมาทั้งหมด 7 เกมติดแล้วครับแล้วในแต่ละเกมเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ field goal ความแม่นยำเนี่ยอย่างน้อยถึง 50% เลยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นการทำลายสถิติผู้เล่นระดับตำนานอย่างวิลท์ แชมเบอร์เลนนะครับที่ก่อนหน้านี้เคยทำแต้มได้อย่างน้อย 35 แต้มต่อเกมกับ field goal ความแม่นยำอย่างน้อย 50% เนี่ยมา 6 เกมติดครับแต่ว่าเดโรซานเนี่ยก็ทำลายสถิติด้วยทำการ 7 เกมติดนะโดยวิลท์ แชมเบอร์เลนนะครับเคยทำไว้ได้ในปี 1963 นะครับตรงนี้เนี่ยนักวิเคราะห์เกี่ยวกับบาสเกตบอลต่างประเทศหลายคนเนี่ยให้เครดิตเดโรซานมากเลยนะครับว่าเป็นนักบาสที่ยังแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของ mid range อยู่ครับก็คือก่อนหน้านี้เราจะเห็นนะว่าหลายคนเนี่ยเริ่มที่จะหันไปยิง 3 แต้ม 3 แต้ม 3 แต้มอย่างเดียวไม่ค่อยมายิงระยะกลางกันแต่พอเดโรซานฮอตแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้การยิงระยะกลางเนี่ยดูยังมีความหมายอยู่แล้วก็อีกหนึ่งข้อนะครับเขาได้มีการเปรียบเทียบพูดคุยกันนะครับว่าวิลท์ แชมเบอร์เลนเนี่ยที่สามารถทำได้อย่างน้อย 35 แต้มแล้วก็ความแม่นยำ 50% เนี่ยเพราะว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ตัวใหญ่แล้วก็อยู่ในวงในและเมื่อนักข่าวเนี่ยไปถามเดมาโรซานครับว่ารู้สึกอย่างไรกับฟอร์มของตัวเองนะครับอันนี้ไปถามหลังจากที่ทีมชิคาโกบูลเนี่ยสามารถเอาชนะเหนือสคราเมนโตคิงไปได้ 125-118 นะฮะโดยในเกมนี้นะครับเดโรซานเนี่ยทำไปได้ 38 แต้มนะครับยิงไปทั้งหมด 27 ครั้งและลงไป 16 เดโรซานเนี่ยก็บอกว่า ผมรู้สึกดีใจมากเลยนะครับที่ตัวผมเนี่ยสามารถที่จะทำลายสถิติได้ผมเนี่ยเป็นแฟนประวัติศาสตร์ของวงการบาสมาตลอดการทำได้แบบนี้มันเป็นอะไรที่แบบพูดไม่ออกเลยทีเดียวแบบ speechless speechless แต่ว่าพี่ๆนักข่าวนะครับตรงนี้เนี่ยผมเองก็ยังไม่ได้เหลิงนะครับผมเนี่ยยังรู้สึกว่าตัวเองเล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับยังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยิงพลาดเยอะไปหน่อยผมน่าจะยิงพลาดสัก8ลูกได้มั้งครับโอ้น่าเสียดายจังเลย ดอกคือการตอบให้สัมภาษณ์แบบนี้ตอนแรกเหมือนจะถ่อมตัวนะเหมือนจะถ่อมตัวนะมึงอย่าให้คนชมมาดิว่าอุ้ยไม่จริงเลยนะเดโรซานนายเล่นดีมากแล้วเล่นแบบนี้ดีแล้วโอ้ยอย่าคิดว่าตัวเองเล่นไม่ดีเลยอะไรแบบอยากให้คนอื่นเข้ามาชมเพิ่มกับอีกกรณีที่2คือมันจะเหมือนไอ้พวกเด็กเรียนที่เราชอบเกลียดกันนะก็คือแบบว่าโอ้ยร้องไห้จะเป็นจะตายมึงได้เกรดเท่าไหร่ 3.8 อีสัตว์กูได้ 2.4 กูยังไม่บ่นสักคำ และด้วยฟอร์มอันร้อนแรงของเดโรซานนี่แหละครับที่ทำให้ในตอนนี้นะครับชิคาโกบูลนะครับชนะมา 5 เกมติดแล้วนะครับอยู่อันดับที่ 2 ของฝั่งตะวันออกนะครับแล้วก็มีสถิติเนี่ยเสมอเท่ากับอันดับ 1 อย่างทีมไมอามี่ฮีทนะครับก็คือชนะ 38 แพ้ 21 เกมเท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันพรุ่งนี้หรือเมื่อรืนนี้น่าจะเป็นตัวตัดสินแหละครับว่าชิคาโกบูลเนี่ยจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของสายฝั่งตะวันออกได้หรือเปล่าโอ้เดี๋ยวก่อนโอ้เดี๋ยวก่อนช้าก่อนพี่น้อง ไม่ใช่พรุ่งนี้นะที่เป็นวันตัดสินนะต้องเป็นวันที่ 25 ตามเวลาบ้านเรานะชิคาโกบูลจะแข่งกับแอตแลนตาฮอคส์นะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเริ่มเป็น All Star Weekend แล้วนะ แต่ตรงนี้ท่านผู้ชมครับผมขอบอกนิดนึงนะว่าสถิติของบูลณตอนนี้เนี่ยนี่ขนาดว่าแซคลาวีนยังไม่ค่อยได้เล่นนะคือแซคลาวีนมีปัญหาที่อาการบาดเจ็บที่หัวเข่าอยู่ครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีข่าวรายงานมานะครับว่าตัวแซคลาวีนเนี่ยจะสามารถกลับลงมาเล่นได้แล้วในอีกวัน 2 วันนี้ นั่นหมายความว่าเราเนี่ยจะได้เห็นฟอร์มของแซคลาวีนครับในการแข่งขัน Three Point Contest ครับท่านผู้ชมครับไม่ฟังไม่ผิดครับจากแชมป์ Slam Dunk Contest 2 สมัยติดครับสู่การยิง 3 คะแนนครับและยังมีอีกหนึ่งคนครับนั่นก็คืออเล็กซ์คารูโซครับที่ในตอนนี้นะครับก็มีการคาดการณ์กันว่าน่าจะได้กลับมาเล่นช่วยให้ทีมชิคาโกบูลเนี่ยในอีกประมาณ 7 วันถึง 10 วันนี้ครับบอกว่าอาการดีขึ้นเรื่อยๆมากแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าได้ 2 คนนี้เข้ามาเสริมทีมแล้วเราก็เชื่อว่าทีมชิคาโกบูลเนี่ยน่าจะเป็นทีมที่กลับมาน่ากลัวมากขึ้นกว่าเดิมซะอีกนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ช่วงเทรดนะครับหลายคนมีสำนักข่าวหลายสำนักข่าวเลยนะครับบอกว่าชิคาโกบูลเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเพราะว่าพวกเขาเนี่ยแทบจะไม่เทรดอะไรเลยนะครับยังคงรักษา core หลักของตัวเองไว้อยู่ แต่พอเราเห็นแบบนี้เนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่าจริงๆชิคาโกบูลต้องเทรดด้วยเหรอวะคือต้องทำอะไรด้วยเหรอวะต้องเอารัสเซลเวสต์บรูคเข้ามาในทีมเหรอไงแล้วก็สำหรับ All Star นี้นะครับก็จะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 19 นี้นะถ้าหากว่าเป็นเวลาของอเมริกาก็จะ 18 นะครับในวันแรก 19 นี้นะครับก็จะเป็นการแข่งขันของ All Star Celebrity Game ครับก็คือเอาคนดังพวกดาราอะไรอย่างนี้มาเล่นนะครับแล้วก็จะมี Rising Star Rising Star ก็คือพวก rookie นะครับพวกปี 1 ปี 2 มาเล่นแข่งกันนะครับแล้วในวันที่ 20 นี้นะครับก็จะมีการแข่งขัน Taco Bell Skill Challenge นะแข่งขัน 3 แต้มนะครับแล้วก็ TNT Slam Dunk นั่นเองนะครับและในวันที่ 21 ตามเวลาบ้านเรานะครับก็จะเป็นการแข่งขันของ NBA All Star G League ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยจะมาเป็น All Star Game ที่เรารู้จักกันอยู่ทุกวันนี้นั่นแหละครับอ่ะนี่ก็เป็นตารางนี้นะสำหรับพรุ่งนี้นะ 3 วันนี้นะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะพักผ่อนแล้วก็ดูเกมได้อย่างสบายใจนะครับเพราะว่าเป็นช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์พอดีเฮ้ยไม่ใช่ดิ All Star Game เนี่ยมันเช้าวันจันทร์พอดีบ้านเรา โอ้โหใครทำงานประจำแล้วก็สมน้ำหน้า มึงสมน้ำหน้ากูไม่ได้หรอกกำพลกูแอบเจ้านายดูอยู่ <laughs>